โอเคจ้า นี่คือเห็ดที่ไปเก็บมาวันนี้นะคะ ได้ประมาณพาวหนึ่ง ห้าสิบเหรียญ นี่ ก็โอเคอยู่นะ ดูค่ะ แต่เราทำต้มยำค่ะวันนี้ ต้มยำหมูใส่ morel ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เยลลี่นะคะเยลลี่ก็ต้องขอรายงานโตก่อนจ้า จากซาวิลัมกลับมาเปลี่ยนเป็นเยลลี่ในอเมริกาด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าจำกันได้บ่เนาะบ่ได้เข้ามาทักทายกันโดนเนาะวันนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยไปเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า และชมบรรยากาศข้างทางไปนำกันจักหน่อยนึงค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันกสิมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเห็ด morel ค่ะ และเป็นสปริงเนาะกับอันฤดูใบไม้ผลินะคะดอกไม้อ่าเกสรดอกไม้ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะพ่อแม่นะพี่น้องจ้าก็จะเริ่มบานแล้วก็มีเกสรค่ะ เกสรดอกไม้ล้นออกมานี่เต็มพื้นที่ไปหมดเลยค่ะ ต้องดูแลตัวเองดีๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องถึงป่าแล้วดอกแรกดอกมันจ้า
จ้า
เก็บเห็ดกันเลยจ้า
พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยวังหันนี่ย่างมาเจอบงเขาเก็บ เฮานี่มาตรงนี้หลายรอบแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่อู้คนอีกดอกหนึ่งโอ๊ยแนมไปตั้งหลายเทื่อเราบ่เห็น พอได้คุยเราเห็นเฉย เนี่ยค่ะ โอ้ยจนเพิ่นสูงอายุแล้วเบิ่งค่ะ ดอกหนึ่งแห้งเด้อพี่น้อง ถ้ามื้ออื่นนี่ฝนตกนี่โอ้ย งามค่ะน้อมแนมเห็นง่ายกว่าเก่าจ้ะ ดอกนี้คือบ่เห็นดอกพ่อแม่พี่น้องตอนนั้นตัวเนี้ยคือห้อยทับห้อยแบนจังซี้ตรงนี้ก็เดินมาบ่อยๆบ่เห็นเพิ่นนะคะมาเห็นตอนนี้ดูสิเบิ่งค่ะ กลับมาเยี่ยมมายาม ก็ได้ดอกเท่านี้เลย จะรอพรุ่งนี้ก็ไม่ไหวดอกนี่ มาเห็นตรงตรงเนี้ยมาบ่อยมาก แต่ไม่เห็นดู สองสามเพิ่นแท้ กำลังพอดีเลยจ้ะ ส่ำนี้ อยากบอกว่าเห็ดปีนี้ออกน้อยอีหลีพี่น้อง อยู่นี่ก็บ่ค่อยออกเลยเนี่ย สวยเนาะ ดูค่ะ มันก็ตามมาเก็บละ อุ้ยหักเองเลย แบบนี้พอเก็บแล้วจ้ะ ตัวนี้กำลังโผล่เลย นะคะ กำลังดีเลยเนี่ย พรุ่งนี้ฝนตกใส่นี่โอ้โห ดันขึ้นมาแบบทะลุเลยเนี่ย ปลายดอกนะที่แบบว่ามัน ไม่ได้ปิดนะ คือเราไม่เห็นเหมือนกันอะ เขาอยู่ใต้ใบไม้ พึ่งโพพี่น้องจ้ะ เนี่ย สวยๆแล้วจ้ะ แห้งจ้ะ
พ่อแม่พี่น้องสังเกตเห็ดอ่าห่มนี่เด้อค่ะขาเพิ่นจะยาวๆหัวเพิ่นจะสั้นๆจ้ะอันรู้สึกว่ามันจะเป็นอ่าอยู่ใต้ต้นสวิตกัมอหย่างประมาณนี้ล่ะค่ะ เบิ่งแต่ละพื้นที่เห็ดต่างๆกันเลยจ้ะ
ได้พอ เท้าหนึ่งอยู่มื้อนี้ก็ได้ พี่น้อง
นี่คือโพเลนหรือว่าเกสรต้นไม้เด้อค่ะเพื่อนๆพี่น้องจ๋าเบิ่งว่า ขอบขอบสระนี่คือโพเลนนี่ฝนตกแล้วจ้ะ ฝนตกก็จะล่างโพเลนหรือว่าเกสรลงมาแน่ก็ดีอย่างค่ะ จะได้ลดลงมา ถ้าบ่ฝนบ่ตกนี่มีแต่ลมนี่โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งรถทั้งบ้านค่ะ เต็มค่ะ ตรงนี้หนักมากค่ะ กองกันเลยค่ะน้ำน้ำลมเพิ่นพัดมาทางนี้เลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ เต็มเลย ค่ะพ่อแม่พี่น้องมาฮอดบ้านเบิ่งค่ะ <laughs> ลูกกับ เบิ่งค่ะลูกๆกับพ่อค่ะ หลับค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าโอ้ละงึดหลายแบบเฮาเข้ามาแม่พากันหลับแบบบ่ตื่นเลยค่ะ มักถึกใจหลายค่ะ ว่าแต่มีคนได้ นอนนำพี่น้องได้เบิดมื้อค่ะ บนที่นอนเนี่ยค่ะหลับสบายเลยค่ะเฮาเปิดประตูเข้ามาบ่มีไผตื่นเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
บ้านกลับถึงบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะดูค่ะฝนตกอากาศก็เย็นลงค่ะโอ้โห ยพ่อแม่พี่น้องค่ะเบิ่งค่ะ บรรยากาศรอบนอกตอนนี้สปริงค่ะ หน้าสปริงแล้วดูต้นไม้ดอกไม้บานจนจะร่วงหมดแล้วจ้ะ บ่ได้ถ่ายเลยจ้ะ พู้นน่ะค่ะ เย็นพอฝนลงมาก็เย็นโลด อะไรจ้าลูกๆเนี่ย เดี๋ยวช่วยมามิทำความสะอาดระเบียงเนาะฝนตกแล้วก็ล้างเลย เนี่ย เต็มเลยค่ะเหลืองอ้อยๆเบิดเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาดูระเบียงจ้ะ พอดีแล้วฝนตกก็จะเป่า เออ ก็จะล้างจ้ะ ดูค่ะ ปกคลุมด้วย นี่เลยจ้ะ เห็นป่ะคะเหลืองๆเกสร เกสรทั้งนั้นเลยจ้ะ เกสรต้นไม้จ้ะ เกสรต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะ
บัดนี้ก็สิพามาเฮ็ดต้มยำขาหมูหรือว่าอะไรบ่รู้จ้ะมันเนื้อติดมันบักหลายเลยจ้ะก็เลยได้เอามาคั่วแล้วก็ อ่า ให้น้ำมันเพิ่นออกก่อนล่ะค่ะสิเฮ็ดต้มยำอันใส่เห็ด morel ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าเสร็จแล้วหน้าตาเป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บบ่จั่งซี้นะมันสิแซ่บบ่ค่ะสิอันเทื่อแรกเบิ่งค่ะน้ำมันเทื่อแรกที่ลองเฮ็ดคือกันจ้ะน้ำมันบักหลายเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะก็เอาแบบคั่วๆให้น้ำมันเพิ่นออกให้หมดก่อนน่ะค่ะอืมไม่งั้นมันก็เบิ่งแน่เนาะเป็นตาย้านเว้ยมันก็หลายคักหลายแน่พู้นนะเติมน้ำลงไปค่ะต้มบ่มีตะไคร้เด้พ่อแม่พี่น้องก็ได้ใส่แต่ข่ากับใบมะกรูดแห้งจ้ะ
วันนี้เราจะลองทำต้มยำ ใส่เห็ด morel ค่ะ ต้มให้เป็นเปื่อยเลยค่ะ ให้หมูเด้อค่ะ เปื่อยบ่แม่นให้เห็ดเปื่อย <laughs> เห็ด ให้เพิ่นสุกก็พอจ้ะ
บัดนี้เราก็ใส่บักเขือเล่นลงไปค่ะต้มไปอีกจักจนบักเขือเล่นเพิ่นเปื่อยแล้วค่ะให้น้ำ จนมันข้นค่ะพ่อแม่พี่น้องก็ต้มไปจนว่าเราพอใจเนาะหมูเปื่อยเห็ดสุก แล้วก็ใส่พริกเด้อค่ะ นี่ก็ใส่พริกแห้งเด้อค่ะเอาเอาพริกแห้งพริกสดลงไปจ้ะ หน้าตาเพิ่นก็สิประมาณนี้นะตอนนี้เนาะจ้ะเนาะแล้วจ้าเห็ดสุกหมูสุกหมูเปื่อยปรุงเครื่องค่ะตามใจชอบแล้วมีผงต้มยำข้อยก็ใส่ผงต้มยำลงไปละจ้ะง่ายดีแหมบัดนี้ตักใส่ถ้วยเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องอุ้ยเบิ่งหน้าตาเด้อค่ะขอบอกว่าแซ่บอีหลีจ้ายิ่งจะเติมน้ำมะนาวสดลงไปค่ะพ่อแม่พี่น้องหอมค่ะ
โอเค
มาค่ะมากินข้าวนำกันจ้าแซ่บแซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้องก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อค่ะและขอบคุณหลายๆค่ะที่รับชมคลิปจนจบนะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้า